นี่ตัวที่สอง หัวเราะทำไม
ไป
หลับตาไว้นะถ้ากลัว โอเค เอามาแล้ว
แน่ไม่ได้จับเลย
เออของกระโดกไม่ต้องมอง ถึงมองแล้ว
แค่นี้เหรอ
เอามาดูสิ
อุ้ย
หมาหอนแล้ว
ไป
เสียงหมาหอนแล้วพ่อเสือชัยอยู่ไหน
ไม่รู้
กลัวต้องออกนะ
ไป
จะไปไหมหรือว่าไปอยู่กับแม่ ไปอยู่กับแม่ไหม
ไปเร็วดิ สี่ก็เราสี่คนแล้วไง อันนี้ใช้แฟลชได้ไหมอะพ่อ
ฮะ
ทำทำแฟลชได้
โอ้ใช่เราต้องเปิดแฟลช
เปิดแฟลชได้หน่อย เดี๋ยวพ่อเปิดแฟลชพี่ได้อะพ่อ
ฮะ
ของพี่เปิดแฟลชได้ไง
ไป
นี่มาแล้วแน่ดู
นี่ตัวที่หนึ่ง หลับตา นี่ตัวที่สอง หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม
ไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว
เนวี่เงียบ หลับตาหลับตาบอกแล้วไม่มามาทำไม เงียบ บอกแล้วไม่มามาทำไม วี เงียบ
ใจแล้ว
หลับตา
วี่ทั้งนี้
แล้วมาทำไม
ไม่มีอะไรเลยวี่ได้ยินเสียงวี่
เฮ้ยตัวหนึ่งข้างบน
ตอนไหนคะ ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำพี่โตไม่เอาเดี๋ยวพี่ไม่เอาตัว
เนี่ยตัวนี้มันจะชกเราอ่ะ
เหรอใช่เหรอ
เออ เขาไม่ได้เปิดไง
เออ อ้าวเฮ้ยมั่นใจเปิด
ตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่ะนี่อุ้มพี่
โอ้ยไม่เล่นเล่นเล่น
เงียบ โอ้ เว้ย
ต้องช่วยเรา มีนมอยู่แล้วนี่
เนี่ยรองเท้าตกว่า วิ ใครให้มา
ไปทางไหน
หลับตา เงียบ
หนูกลัวแล้ว
กลัวอะไรเป็นแค่ตุ๊กตาเอง
ขอโทษนะคะหนูตกใจ หนูแค่ตกใจเฉยเอง เล่นนะ
ถึงประตูอ๋อยัง
ถึงแล้ว
ไม่ใช่
นี่ โอ้โหน่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนเนี่ย
ไม่หนูตกใจตรงที่เด็กเขย่า
เปิดเปล่าเลย
ฮะ กลัวแล้วมาทำไมเนวี่เนี่ย
ขึ้นมาแล้ว
ว้าว